ไปอยู่สกุล
ไหนลงไหน
นี่กุ้งตัวใหญ่นะครับ นี่ที่ได้มาแม่ที่ในรอบนะครับ นี่
ลาบปลาดิลาบปลาดิ
นะครับ แล้วก็อยู่นี่ตัวเยอะ
ลาบปลาต้มปลาย่างปลา
โอ้โหตัวใหญ่มากครับ แต่เข้ามานี่ก็ตาย
ฮะ
ไม่ได้เตรียมตัวไปนี่จึงนี่ครับ
ปลาอีสบใหญ่
นะครับ
โลครึ่ง
ที่ว่าไว้อะตอนแรกนึกว่า
มันมาขโมย
4-5 ตัว พอติดตัวนี้ไอ้กล้ามที่เราอยู่เนี่ยประมาณ1 ฟุตไม้บรรทัดนะ
ไม่ใช่อะไรห้วยอะไรที่ของอะไร
เนี่ยตัวเนี้ย กี่ตัวโลนะประมาณ
3 ตัวได้
ห้วยจระเข้สามพัน
3 ตัวโลนี่ได้ประมาณกี่โลวะกะว่าที่ได้มา
3 โลได้
3 โลได้โอ้โหนี่ตัวใหญ่เนี่ย
2 ตัวเต็มเตาน่ะ
นั่นแหละไปนั่นน่ะกุ้ง
2 ตัวเต็มเตาเนี่ย
ตัวแขนนี่
นี่ตัวนี้
กุ้งแม่น้ำ
ให้ดูนะ
ตัวไซส์
เล่านะตัวเนี้ยนะ
ฮะ
ที่ลุงดำได้จากรอบมานะรอบอันนี้
นี่ไง2 กิโล
รอบมานั่งกิน
3-4 พันเนี่ย
ได้มาเนี่ย
ครับผม
ถ้าค่าเป็นเงินนะ
เหรอ
นะครับ
โอ้โห เอาโอเคสวยนี่
ได้ไหม
เปิดยังไงเดี๋ยวเราเปิด
อ่ะนี่โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่มากๆถ้าเป็นเงินกี่พันนะ
3-4 พันนะ
3-4 พันโอ้ได้ที่ไปกู้รอบมาวันนี้นะครับ
คนเห็นอะไร
6 โลละ 1,500
แต่แขนนี้นะแขนนี้ ประมาณใน12 นิ้วแขนมันอย่างเดียวนะ
โทรศัพท์อยู่
แขนจากที่ผมจับเนี่ยโอ้โหนี่ปลาตัวใหญ่ นี่พ่อครัวเอกของเรา นี่ตัวใหญ่ นี่เยอะแยะเลยเนี่ยโอ้โหนี่ปลา กุ้งตัวใหญ่ไข่ไหมนี่มีไข่ไหม
ไป
หัวมันเยิ้มเลย
ไข่น้ำมันเยิ้มเลยโอ้โห
หัวมัน
นี่กุ้งแม่น้ำครับได้จากแม่น้ำจริงๆแม่น้ำจระเข้เรา ตอนนี้ก็มาทำ กับข้าวเลี้ยงกันกินครับช่วงปีใหม่พอดี
เดี๋ยว
นะครับนี่
พี่หลงก็
เจ้าภาพ
โทรไลน์มา
ใหญ่นั่งอยู่เนี่ย นะครับ นี่เจ้าภาพใหญ่นั่ง
แก่ไม่ได้สนใจ
จับกุ้งจับ
ตัวใหญ่ไหมแม่ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
โอ้โห เห็นไหม
ใหญ่
โอ้นี่ขนาดกินแล้ว เรากะประมาณ3 โลเลยเหรอตอนแรกก็นึกว่า5 ตัว 6 ตัวตอนนับ
ไม่
ไอหาไปอยู่ที่ไอกระดองเต่าอีกโอ้โหกระดองเต่าทับนะ
เออ
โอ้ไม่น่าเชื่อกระดองเต่าทับ
ตัวนี้ก็4 ขีด
คนเนาะ
นี่นะ4 ขีดเลย ใหญ่จริงโอ้
แหวลูก
<laughs> กุ้งยังไม่ตายกระโดดได้ โอ้4 ขีดโอ้โห
ได้
3 โลเลยขนาดนั้น
ไม่เอาหรอกนี่ไม่ใส่มะนาวนะ
โอ้โหแม่นะคุณโอ้โห4 ขีดได้นะ โอ้โห โอ้โหหานะแน่นอนแน่นอน
มา
หนัก
ปลานี่ก็เราก็ปลาเอาได้จากวันนี้นะครับที่ก็ได้มาก็มากิน
อันนี้เราไม่ได้ทางเลยนะ
เหล้าพอดีกินเหล้ากินแฟฟฟี่น้ำมันลม นะครับ นี่
เดี๋ยว
ประธานใหญ่นั่งอยู่เนี่ย
ตาหมอง
ครับ
เฮ้ยเปิดกล้องได้ปะ
กุ้งก็เยอะ
เห็นยังเห็นยัง
โอ้โหท่านนี้เลยก็ 3-4 พันโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หลง
โอ้โหใหญ่ๆจริงๆเนาะ
นี่
นี่
ดูทางไหนอ่ะ
ตัวหนึ่งก็3 ขีด 4 ขีดโอ้ใหญ่จริงๆเนาะ นี่เหรอเนาะ
หน้าบ้าน
นี่ดู โอ้ย โอ้กำไม่รอบเลยครับนี่
เห็นแล้ว
นะกำนี่เดี๋ยวดูผมกำนะครับ
ดูเป็นไง
ดูกำหัวนะ น่าดูกำหัวนะนั่นใหญ่นะมือไม่มิดเลย
ฮะ
ตัวใหญ่จริงๆครับ
โอ
เพราะว่า
้เห็นป่ะ
แม่น้ำจับมากับมือ
ตัวสี่ขีดได้ประมาณ
เออมาเมื่อเย็นนี่
ช่างแล้วก็ตัว4
สด
ขีด
นี่
ของ
โอ้ใหญ่จริงๆครับ
นี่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 
จระเข้
กองใหญ่นะ
แต่รู้ไหมว่า
อ่ะ
ที่มันมาจากไหนมาจากไหนนี่มาที่มัน
นี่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 
โอ้
ไม่
โอ้
หอย
มาจากโน้น
โห
กำลังลวกหอยอ่ะ
โอ้
กำลังรั่ว
มาจากท่ารอมึงกะ
หอยนางรมก็มี
นู่นแม่บ้านกำลัง
มามันไม่ไม่ของ
นี่ดูปลา
ทำกับข้าว พี่สาว
ปลาปลา
ลุงดำเอง
นี่ปลานี่เฉพาะหัว
นี่
นี่พ่อหัวเนี่ย
อ่ะอาหาร
เฉพาะหัวครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
โอ้หัวปลาดู
ปลา
เนี่ย
เต็มถ้วย
โอ้โหวันนี้
ใช่
นะครับ
นี่มีหงส์ด้วยหงส์อ่ะ
กุ้งแม่น้ำก็ราคาแพงเลยนี่ก็ต้มทั้งต้มทั้งต้มยำครับ
อันนี้ก็มีนี่ ไอ้นี่ยิงได้
นี่ยิงได้เหมือนกัน
ตัวนี้ยิงได้
ทั้งย่างครับ นี่
โอ้
จะพวกไปหัก
ย
นี่
ไอ้
เนี่ย
นั่นหงปีกหัก
โอ้โห อันนี้ประมาณ 12 นิ้วนะเอกเขาเรียกกล้ามมัน
ไอ้หงนี่ไอ้หงนี่อยู่ยอดมะพร้าวยิงมา
กล้ามที่เราให้ดูตรงนี้เนี่ย
โอ้โห
ไอ้นั่นมันรวงข้าว
วัดตั้งแต่ผมถือลงไปเนี่ย ยาวไปนี้ประมาณ 12 นิ้วไม้บรรทัดพอดีอ่ะเนี่ยตัวใหญ่
มานี่ดีกว่า มาชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
นะครับ
ชนหน่อย
ตัวนี้หนักจริงก็ประมาณ4 ขีดนะครับเนี่ย
ได้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
นี่กุ้งแม่น้ำจริงๆครับ
กุ้งแม่น้ำได้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มา
กุ้งแม่น้ำ
โอ้พี่เอ้ยคิดถึง
กุ้งแม่น้ำก็จะแพงกว่ากุ้งธรรมดานะเพราะไม่ได้เลี้ยงนะครับ
นึกว่าจะมาเรื่องนี้คิดถึงมากเลยอ่ะ
ดักได้จากแม่น้ำจริงๆ
กะจะเจอที่นี่นะ
นะครับ นี่เขาก็จะรอปิ้งต่อ ปลาที่ได้ตัวใหญ่ก็ทำปลาเล็กๆนี่ก็ทำอยู่นี่ก็ปลาตัวเล็กๆนะเดี๋ยวให้ดูปลาตัวเล็ก
มา หลง
น้ำแข็งอยู่ข้างล่างอะลูก
นี่ปลาตัวเล็กๆนี่
ไอ้ลงเลย
นะครับ นี่
ใหญ่เลย
ตอนนี้ก็
หลานมา
ใหญ่เท่าๆนี้นะ
ตัวใหญ่
จับไม่รอบมิดนะครับนั่น เอามะม่วง โอ้โห
อันนี้ก็
ถ้าสรุปแล้วประมาณ4 ตัวโลนะ
ตัวใหญ่สามตัว
นี่ตัวน้อย
ตัวใหญ่3 ตัวโลได้ประมาณกี่โลกะวะ
แต่นี่ก็ประมาณ5 โล
5 โล
ป่า
โอ้โห ที่ลุงดำบอกว่า 2 โล
นี่ไงไม่เห็นเหรอ
2 ขีดเนี่ยจริงๆมัน5 โล
อ้าวไม่เห็นเหรอเห็นยัง
5 โลคนที่ก็มาชั่งจริงหนัก
สวัสดีสวัสดี
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ยลองดู โอ้โหปลา ได้กุ้งแม่น้ำนี่
ดูนะ เอ้ย
ถ้าขายก็หลายๆตังค์กันโลหนึ่งเนาะ
โอ้ยิ่งนี่ตอนนี้เมืองกาญนะแผ่
นะ
โอ้โห
ด้วยโอ้
แพงเลย
ยอดเลยแล้วหอยก็ยัง
ไอเราก็เอาขึ้นมาจ่าเห็นในอย่างนี้เลยเนี่ย
ดูนะ
โอ้โหเห็นอย่างนี้เลยโอ้โหดีใจจริงๆเนี่ย
นี่ ตับ
นี่
เห็นไหม
3 ตัวโล3 ตัวโล
ใหญ่
กุ้ง3 ตัวโล เออ3 ตัวโล ใครเนี่ย
หลง
เออ3 ตัวโลวันนี้ไปลงดักรอบกันอยู่นี่ดูตัวนี่ดูนะ ลองให้ดูมือที่เรากำนี่นะ
เห็น นี่ไง
ใหญ่ไหม เนี่ยมือที่เรากำใหญ่ป่ะ นี่หลานสาวไปชั่งแล้วก็บอกว่าตัวนี้ประมาณ4 ขีดกว่าละ
อ่า
ขีดนี่ก็ โอ้โห นี่
<laughs>
ไอ้แขนมันนี่ประมาณ 12 นิ้วอะ เนี่ย 12 นิ้ว ไม้บรรทัดเราน่ะ เท่าไม้บรรทัดหนึ่งอะ นะ โอ้โห
มาที่มาปะล่ะ
ต้มยำเหลือเยอะเลยเนี่ย
ใส่ตู้ไปให้เนี่ย มาไหมล่ะ ใส่ตู้ไปให้เนี่ย
นี่
มาเปล่า
โอ้โห นี่ก็ได้ปลาที่ได้นะครับมา
มาเปล่า
นะครับ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ ที่มาก็นั่นอยู่นะครับ นี่ ก็วันนี้ก็ได้ ก็ไม่ได้กล่าวว่านั่นนะ แต่เสียดายเต่าเนาะ เต่าตายสองตัวเนาะ โอ้โห
โอ้โห เมื่อคืนก็เมา
ลุงดำก็กล่าวว่าได้สี่ห้าตัวตอนแรก
เรื่องอะไร
พอไปดูอยู่ใต้กระดองเต่าอยู่ฝั่งทับฝั่งนู้น
ทำเรื่องอะไร
เอ็นมาก็ได้หลายตัวจริงๆ เราก็เลยบอก โอ้โห
ไม่มีอะไรกับแก้ม
ไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ก็จะปิ้งนี่อีกสองตัวสามตัว ปิ้งเต็มตะปิ้งเลยครับนี่
ซุปเหรอ
นี่ครับ ตะปิ้งก็ปิ้งเต็มตะปิ้งเลย นี่ ยาวใหญ่กว่าตะปิ้งเองนะ ไอ้ที่ปิ้งปลาเนี่ยยาวใหญ่ไปฝั่งนู้นเลยครับ นะครับ นี่ นะครับ ใหญ่มากๆ เลย
หาเหรอ
แค่นี้นะครับ จากลุงดำลงรอบใหญ่ ใหญ่